เป็นงัวทองครับทองทั้งสองโตครับพี่น้องตัวนี้ทอง6เดือนกว่าตัวนี้ทอง3เดือนกว่าทองกับเจ้าทองแดงทั้งสองโตครับเพราะว่าเป็นงัวคอกเดียวกันสมตัวเดียวกันเลยนะครับแพ็คคูราคาซื้อ2ได้4นะครับสองตัวนี้ป้าแดงเปิดจักบาทครับ
ค่ะราคาแพ็คคู่ก็40,000ค่ะ
40,000ถ้าแยกล่ะ
แยกตัวละ22,000ค่ะ
ถ้าแยกกับตัวละ 22,000 ท้อง9เดือนนะครับท้ายสูง126บวกลบ2ใน2นะครับเปิดจักบาทครับป้าแดง
19,000ค่ะ
19,000ต่อรองได้เด้อพี่น้องราคานี้ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้อง บ่ายนี้ครับพี่เจ้าปทุมราชพาพี่น้องมาเบิงงัวทองทั้งหมด3โตครับเอาราคาถึกคือเก่าครับพี่น้องครับอยู่คอกงัวป้าแดงครับสวัสดีครับป้าแดง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครับเจ้าของงัวครับพี่น้องมื้อนี้มีของราคาเบาๆฝากพี่น้องคือเก่านะป่านเนาะ
<laughs> จ้า
มื้อนี้แพ็คคู่ครับพี่น้องทองทั้งสองโตครับอยู่คอกเดียวกันนะครับพี่น้องกับอีกตัวหนึ่งกะตัว19,000สิออกแล้วตัวนั้น นะครับพิกัดอยู่บ้านห้วยหูเหลือมครับตำบลหน้าวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ แพ็คคู่เลยเนาะตัวนี้เนาะ
จ้า
เพราะว่าเป็นงัวคอกเดียวกันนะครับเป็นงัวชาวบ้านคักๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นงัวทองสมกับพ่อเดียวกันครับพี่น้อง เอามา3นะครับตัวทองผ่าน2ตัวมันวะ
จ้า
นี่ละ2ตัวนี่ละเอาเดี๋ยวเบิ่งราคาเลยครับพี่น้องเป็นงัวทองครับทองทั้ง2ตัวครับพี่น้องตัวนี้ทอง6เดือนกว่าตัวนี้ทอง3เดือนกว่าทองกับเจ้าทองแดงทั้ง2ตัวครับเพราะว่าเป็นงัวคอกเดียวกันสมตัวเดียวกันเลยนะครับแพ็คคูราคาซื้อ2ได้4นะครับสองตัวนี้ป้าแดงเปิดจักบาทครับ
ค่ะราคาแพ็คคู่ก็40,000ค่ะ
40,000ถ้าแยกล่ะ
แยกตัวละ22,000ค่ะ
ถ้าแยกกับตัวละ 22,000 ครับพี่น้องแพ็คคู40,000 40,000นี่ต่อรองได้บ่ครับ
จ้า ได้อยู่ค่ะ
ได้เอานะครับพี่น้องทองทั้งสองตัวแหละครับพี่น้องครับก็จะเป็นลูก3ในทองทั้งสองตัวเนาะ นะครับเคยมีลูกกับ2ตัวอ่ะตัวนี้สูง135บวกลบ
จ้า จ้า
ตัวนี้สูง136บวกลบครับเบ้าทาแดดได้พี่น้องอ่ะเบิ่งภาพรวมกันทองกับเจ้าทองแดงทั้งสองตัวครับมีใบทั้งสองตัวครับ ตัวนี้อ่ะตัวทอง6เดือนเนี่ยวันที่ผสมกับ6กุมภาพันธ์67กำหนดคลอด16พฤศจิกายน67อ่ะตัวแดงนี่นะครับ ผสมวันที่9นะครับ9เดี๋ยวแป๊บนึงใบใหญ่แห้ง9พฤษภาคม67กำหนดคลอด19กุมภาพันธ์68นะครับ ตัวนี้สูง136สองตัวนี้ห้อง40,000นะครับต่อรองได้ส่งฟรีกับจักกิโลปะ
100 กิโลค่ะ
100กิโลถ้าสองตัว200ได้ปะ
<laughs>
<laughs> หัวอ่ะเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้สูง135บวกลบครับท้อง6เดือนนะครับพี่น้องท้องกับเจ้า ท้องแดงนี่ละนะครับ ถ้าแยกกับ 22,000ครับเลิกดีนะครับสีออกกาบไหลเนาะ
จ้า
ลูกที่3ในท้องครับประกันท้องเนาะ
จ้าประกันค่ะ
ตรวจท้องทั้งสองตัวเป็นปะ
จ้า
อันนี้ครับเครื่องพาครับดำแดงโอ้ท้องมันใหญ่แต่ละ พวกหางดำนมสีเต่ามีติงหลังติงนึงนะครับ ตัวนี้อ้วนหนาดีแต่ปะ โอ้มันเนื้อหนังดีแต่ละ มันหมู ประกันทองนะครับ22,000ค่ะแยก นี่ครับเขาเดิมๆพี่น้องกันว่าหัวชาวบ้านคักๆบ่ได้เฮ็ดเอียงบ่ได้ผ่านบอลพี่น้อง
แม่น
อ่ะจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับตัวนี้ก็จมูกก็บ่ฉีกอ่ะตัวนี้นะครับตัวนี้ท้อง3 เดือนกว่าตัวนี้ นะครับสูง136นี่ครับสองตัวนี้โอ้หน้าแพ็คเด้อพี่น้องเด้อ40,000สองตัวนี้ นะครับ40,000นมจีเต่า นะครับเคยไปดูกับสองตัวทั้งสองตัวครับ ตัวนี้เครื่องดำ พ่วงหางดำครับ ขาโทกขาท้อนประกันให้15 มื้อทั้งสองตัวนะป่าเนาะ
จ้า
นี่ครับตัวนี้ท้อง3 เดือนนะครับตัวท้องเรียบร้อย น่าซื้อไปพี่น้องมั่วมันติดกันเห็นไหมบ่สนมันยังกันเนี่ยเอาหัวจูกันอยู่ นะครับนี่ต้นนี้ นี่ครับเห็นบ่หัวชาวบ้านหอดบ่ได้เห็นหยังเลยเขาเดิมๆแล้วพี่น้อง อ่ะเล็บขอเท่าดีครับพี่น้องครับตกท้อนประกันไห้ทองประกันไห้ตัวทองแล้วเนาะ
จ้า
ตัวท้องแล้วนะครับตัวนี้อ้วนดี ถ้าพี่น้องอยากแจกครับตัวละ22นะครับตัวละ22,000กำลังต่อรองกันได้ครับพี่น้อง ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ถ้าพี่น้องแพ็คไปก็โอ้ น่าสนใจเพอเป็นงัวคอกเดียวกันนี่ ก็เจ้าสมทองแดงไทยทั้งสองตัวเลย นะครับเอามา3ตัวครับผ่าน2คนนะอีกตัวหนึ่งส่งคืนแล้ว <laughs> เอาแต่งัวทองนะครับเอาสองตัวแรก เบิ่งอีก ครับ นี่ บรรยากาศตอนบ่ายๆครับพี่น้องครับ โอ้ทองพ้นโอ้โหดแต่ปะ
จ้ะ
ทองใหญ่จ้ะ พวงหางเด็ดติ นะครับ ครับพี่น้องอยากแพ็ค40,000สองตัวนี้ นะครับส่งฟรีกะโทรมาโหลดพี่น้องเอ้ยประเดงส่งให้คือเก่านั่นแหละ พร้อมจวดพร้อมขายนะ แล้ว100 200เอาคนว่า <laughs> ขายนะปะ
แม่น
แมน ไปหาไข่ประเดงตัวละ เบิ่งอีกฟังหน้าตา เออติดกันอีหลีตัวละปะ
แม่น
โอ้คอกเดียวกันอีหลีตัว
คอกเดียวกัน
แสดงว่ายุ่มกันมาโดน
แม่น
นี่พี่น้อง เป็นหัวคอกเขาเจ้าพระจักนี่ ถ้าอยู่มาโดนปานนี่แสดงว่าเจ้าซื้อตัวละ3-4 หมื่นมาสมัยก่อน <laughs> อ่ะ22,000นะพี่น้อง ประกันทองครับปะแก่ยางไปทีละตัวเฮาจะไปเบิ่งอีกตัวละถือคำตัวละ19,000โอ้หนาแพ็กหนาแพ็ก ซื้อ2ได้4พี่น้องไปยางมาเลยตัวนี้ยางไปก่อน ปล่อยพลดมันยางเองได้อีดอก นะครับเออปล่อยพลดตัวจำปาก่อนก็ได้ ยางมานำกันเดี๋ยวลูกมายางมาพี่ ให้เบิ่งทายางจังหน่อยอ่ะ ตัวนี้ครับอ่ะยางแล้ว ครับอ่ะอีกตัวหนึ่งป้าลูกป้า นะครับอ่ะต่อไปครับไปเบิ่งตัวที่3ครับพี่น้อง ตัวที่3ครับพี่น้องเป็นงัวทองไก่ขอดครับทอง9 เดือนนะครับท้ายสูง126บวกลบ2ใน2นะครับเปิดจักบาทครับป้าแดง
19,000ค่ะ
19,000ต่อรองได้เด้อพี่น้องราคานี้ นะครับลำยาวดีสูง126บวกลบเนาะ
จ้า
สดสดพี่น้องเอ้ยทองใกล้คลอดแล้วเด้ใกล้แล้ว19,000ครับส่งฟรีกะ100กว่าโลคือเก่า นี่ครับสีแดงงามดีจมูกดำบ่ฉีดบ่แหวงใบหูบ่ฉีกครับขอบหูดำฟันจับชั่วโมงนังทับ นมบวมนะครับพี่น้องประกันทองเนาะป่าเนาะ
จ้าประกันค่ะ
ประกันทองครับพี่น้องสิออกแล้วนะครับสิออกแล้วนี่ครับ นี่เป็นงัวไทยกลางเฮา ผิวขนเหี่ยนดีครับพี่น้องหนังหนาดี 19,000นะครับ ค่าทุกค่าทอนประกันให้ครับ เป็นตัวที่สาม โอ้มาอ้วนครับแค่นะ ก็เต็มครับแต่พี่น้องมึง ครับ หัวแบบเป็นเลี้ยงง่ายพี่น้องมือรักกับอิ่ม
แม่น
นะครับ ลูกสองในท้องนะป่าเนาะ
จ้ะ
นะครับเคยเป็นลูกกันหนึ่งตัวครับ สูง126บวกลบ นะครับ เคยเป็นลูกกันหนึ่งตัวสมโตมาบ่ครับตัวนี้
จ้ะสมโตค่ะ
สมบรามันมาเนาะ เครื่องดำนะครับพ่วงห้างดำ19,000นะครับ ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ ค่าทกค่าทอนประแดงประกันให้นะครับ15นี่หน้าตาน้องเปิ้นขอบหูดำ ขอบตาดำนะครับ เครื่องโบด เดี๋ยวไปให้อีกตัวหนึ่งบ่นี่ล่ะ สิออกก็ตัวปะ
แม่น
นุ่มบวมแห้งเล่น นาที2 อาทิตย์ต่อป่ะเนาะประมาณ
สิประมาณนั้น
2 อาทิตย์ครับพี่น้อง งัวเคยมีลูกแล้วประมาณ8 เดือนกว่ามันจะเริ่มบวมเริ่มลงเต่านะครับตั้งงัวสาวกับ2-3 เดือนก็เริ่มแล้ว อ่ะนี่เบิ่งอีกทีนึงใกล้แล้วพี่น้องเบิ่งนมมันจ้ะ นะครับนมบวมนะ อ่ะนี่ครับเบิ่งฟังนี่เกลี้ยงดีแล้วครับตัวนี้ลายใหญ่ดีอยู่ อ่ะเปิดแบบ19,000นะครับครบแล้วมือนี้ นะครับสามโตนะครับมากถึงใจตัวใดโทรหาป้าแดงได้ครับพิกัดบ้านห้วยหูเหลือมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับแม่ทองสามโตประกันทองทั้งสามโตสิแพ็คคูหรือเซลเดียวได้เบิดโทรมาโหลดเดี๋ยวจัดให้ปูนทางปูนพ่นปุ๋ยแล้วปุ่น
<laughs>
เอาให้งามโลดนะ <laughs> อ่ะบ่มีแดดเด้อพี่น้องสลืมสลือนี่ล่ะ นี่ครับใกล้จะละอ่ะนุ่มพ้นลงเต่าแล้วเห็นปะ นุ่มบวมละบวมแห้งละ อีกประมาณ2 อาทิตย์นี่ละ ไปะเรียบร้อย มักถึงใจโทรมานะครับ ปาจูงเลย สวัสดีครับผม